เป็นไรครับคนไข้
มาหาหมอครับ
หาหมอ
เป็นบ่สบายครับ
ไม่สบายเหรอ
ไหนล่ะหมออยู่ไหน
เชิญครับ
สวัสดีครับหมอ ไม่สบายครับไม่สบาย
ครับ เป็นอะไรบ้างครับ
โอ้หลายอย่างครับ
เจ็บครับ เจ็บท้อง
ครับเจ็บท้อง
ปวดขาไหม
ขาก็ปวดครับ
ปวดเอวไหม
ปวดครับ
ปวดหัวไหม
ปวดครับ
ปวดคอไหม
ปวดครับ
เจ็บคอไหม
เจ็บครับ ไอด้วยครับเจ็บคอด้วยไอด้วย
เจ็บเท้าไหม
เจ็บครับเจ็บ
ปวดก้นกบไหม
ปวดครับไม่ได้นั่งก็ปวดครับ
ปวดหลังไหม
ปวดครับ
หมดแล้วไหม หมอจะทวนให้ฟังอีกครั้งนะครับ
ครับ
โรคละ30 บาท ปวดท้อง
ไม่ปวดครับหายแล้วครับ
ปวดขา
ขาก็หายครับ
ปวดเอว
เอวก็พอทุเลาแล้วครับไม่ค่อยปวดเท่าไหร่
ปวดหัว
หัวก็หายแล้วครับ
ปวดคอ
คอก็ไม่ปวดครับ หาย
เจ็บคอไอ
ก็หายแล้วครับ มันนิดหน่อยครับมันหายแล้ว
ปวดเท้า
เท้าก็ ไม่ปวดครับ ปวดนิดหน่อย
ปวดก้นกบ
มันกบก็ไม่ค่อยปวดครับหายแล้วครับ
ปวดหลัง
หลังก็ไม่ปวดครับ หาย
ตกลง เหลือโรคอะไรบ้างเนี่ย ฮะ
เหลือโรคเดียวครับ
โรคอะไร
โรคซับจางอย่างเดียวครับ ที่เหลือหายหมดแล้วครับที่เป็นมาหายหมดแล้ว
ทีแรกหมอถามไปว่าเจ็บท้องไหม เจ็บคอไหม แล้วทำไมบอกว่าเจ็บ หืม
ก็ได้ยินเขาว่า30 บาทรักษาทุกโรคครับ
นั่นมันคือ นโยบายเก่ามาตรการเก่าเขาเลิก ไปนานแล้วครับ
งั้นก็เหลือโรคเดียวแค่นั้นนะครับเหลือโรคทับจางอย่างเดียวครับ
ซับจาง
ครับก็จะกลับบ้านแล้วครับมันหายหมดแล้วครับ
เอากับหมอไปจ่ายก่อนไหมล่ะ ฮะ
ไม่มีค่ารถกลับบ้านแล้วครับ
เอาหมอให้20
ค่ารถกลับบ้านต้อง50ครับ50ถึงจะถึงบ้านครับ
หมอไม่ได้อะไรเลยนะนี่40แล้วกัน
ครับ ขอบคุณครับหมอ
ครับ
ขอบคุณครับที่ให้ตังค่ารถครับ
อ่า
สวัสดีครับมาพบคุณหมอครับ เชิญข้างในนะครับ สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ มีอะไรเอ่ย
ครับน้าสายันแนะนำมาครับ
ว่า
บอกว่าคุณหมอรักษาโรคละ30 บาท
โรคละ
30
30 บาทใช่ครับ
ใช่ครับ ผมเป็นโรคหัวใจครับ
โรคหัวใจ หัวใจใจง่าย ใจพือโช ใจละเหีย
เลย ครับ
มีความรักหรือเปล่า
ก็ มีครับ มีความรักครับ
แล้ว มันไม่สมหวังหรือยังไง
มันก็ ไม่สมหวังครับ
เป็นยังไงต่อ
เป็นยังไงต่อเหรอ เออ ไม่สมหวังครับ ต้องทำไงดีถึงจะสมหวัง
ต้องทำอย่างไงดี
ครับ
หมอก็ได้แต่
โอ้ โอ้ คุณหมอเป็นหวัดป่ะครับ
ไม่ครับไม่ได้เป็นไร
อ๋อ
โดนแดดนิดหน่อยเลยจาม
อ๋อ
หมอก็ได้แต่แนะนำว่า รอเวลาที่จะมีใครสักคนเข้ามาในชีวิตของเรา
อ๋อครับ
ใครสักคนที่ คู่กับเรา
ครับ
แต่ บอกไว้เลยว่า คนบางคนเขาก็อาจจะ
ครับ
รอไม่ได้ ใฝ่ฝันดิ้นรนค้นหาจังความรัก
ครับ
บางคนก็ไม่ได้ปรารถนาไม่ได้โหยหาเลย แต่ก็ได้ความรักมาครอบครอง
ครับ
บางคนก็ ทั้งโหยหาทั้งต้องการ ขนขวายตามหากันจ้าละวัน แต่ก็ยังไม่เจอ
ไม่เจอ ครับ แล้วคุณหมอ เจอความรักยังครับ
คุณหมอเคยมีความรักครับ แต่ตอนนี้
ครับ
ไม่มีแล้วครับ
ไม่มีแล้ว ครับ
เพราะว่า ความรักมันคือ อะไรก็ไม่รู้ หมอก็
ครับ
พยายามทำความเข้าใจอยู่ว่าความรักคืออะไร
ครับ
แต่ยิ่งรู้หมอก็ยิ่งไม่เข้าใจ
นี่มันเพลงนะครับ นี่มันเพลงบอดี้สแลมไหมครับ
ไม่ใช่ครับ ยิ่งรู้ยิ่งเจ็บปวดยิ่งรู้ยิ่งชอกช้ำ
ครับ เดี๋ยว
ยิ่งค้นหาว่ามันคืออะไร
ครับ
ก็ยิ่ง
นี่ไม่เข้าใจ
โอ้ยิ่งไม่เข้าใจ
เดี๋ยวครับหมอตัดผมร้านไหนครับเนี่ย
หมอไปตัดผมร้านที่บ้านละเวครับ
ครับทำไมมันตัดไม่เท่ากันครับ
อ๋อมันเป็น
ข้างหนึ่งข้างนี้สูงครับ
สไตล์ของ
ข้างนี้ ข้างนี้มันต่ำกว่า
มันเป็นสไตล์ของ ขาล็อก
เขา เขาตัดผิดไหมครับ
ไม่
จริงครับ
หมอสั่งเอาทรงนี้เลย
นึกว่าตัดผิดจะได้พาไปเผาร้าน
ไม่
โอ้ โอเคครับหมอในคำปรึกษาดีมากเลยครับ
ครับผม
คือยังไงนะครับต้อง รอใช่ไหมครับ
ก็ได้แต่รอเวลาแล้วครับ
ครับผม
ในระหว่างที่รอนี่เราก็ทำตัวเอง
ครับ
ให้มันดี
ครับ
ทำขยันทำงานขยันเก็บเงิน เพื่อที่ ใครที่เขามองหา
ครับ
เราเขาอาจจะ ต้องการในสิ่งที่เรามี
ครับ
ครับ
โอเคครับหมอ ได้ความรู้ดีมากครับวันนี้ ครับยังไง ขอตัวก่อนครับเฮ้ยเท่าไหร่ครับ30
ครับ
บาท
30 บาท
30 บาท โอ้ ครับ40ได้ไหมครับ ให้40ครับ
ให้ทิปหมอ
แค่ทิปหมอ โอเคครับงั้น
ครับ
ลาก่อนครับหมอสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ คือน้ายันแก นอนไม่หลับ ใครมีคำปรึกษาใครมีอะไรดีๆช่วย โทรมาเบอร์ พี่ยันแกได้ไหมครับ
เพราะว่า เล่นโทรศัพท์ทำไม่เป็นเป็นได้อย่างเดียวแต่รับอย่างเดียวครับโทร
รับเป็นนะ ครับ
รับไล่โทรได้ครับ
เบอร์อะไรครับฝากเบอร์ได้เลยครับ
093 ครับ 647 8002
สำหรับให้ผู้เชี่ยวชาญด้านนอนไม่หลับเนาะ
ครับ
อยากมีที่ปรึกษาครับ
โทรมาปรึกษาครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ